ใครจุดจุดจุดตั้งแต่คบกันมา ใครใส่ใจเก่ง
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งตา
ใครดุที่สุด
ก็บอกแล้วนะเตือนแล้วนะเล่นอย่างนี้หัวใจชาช้ำมาตาย
ใครดื้อ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
ใครขี้หึง
เธอนั้นอย่าไปน่ารักกับใคร ไอ้ฉันนั้นห่วงจะตาย
ใครขี้งอน
ก็มันน้อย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 
ใครชอบง้อ
จะไม่มาง้อเธอเลย ถ้าเธอไม่
ใครโหด
อยากใส่ข้าววันแล้วไปเตะหน้ามึงทีบสองตีละวัวเก๊กตาดึงปากรอยติด
ใครขี้อ้อน
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่า ตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่
ใครคือธนาคาร
ทำตัวแบบนี้มันน่าโดนทางในเลขบัญชีจะได้โอนตังนิดหน่อย
ใครคลั่งรัก
สั่นถึงใจ ข้างรักคุณจนไม่ไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกที